เด้อเดี๋ยวยายสิอัดก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่ยี่สิบหกวันนี้มื้อนี้เป็นมื้อวันพระเด้พี่น้อง มื้อนี้วันพระ มื้อนี้วันพระ ขอให้ทุกท่านมีความสุข เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้น่ะ วันนี้ยายต้อยจะมาพูดเรื่องวันพระ วันพระนะคะ วันพระ มื้อนี้วันพระพระพระกินเหล้าได้บ่ พากินเหล้าบ่ได้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ พี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังว่าติมื้อนี้ยายต้อยเข้าไปเบิ่งในข่าวมื้อนี้จับพระพะนะ โอ้วันพระเป็นหยังคือจับพระบัดนี้พี่น้อง ที่วันครูครูคือกินเหล้าได้ เออวัน อ่าตำรวจตำรวจคือกินได้ วันทุกวันนี่กินเหล้าได้หมดยกเว้นวันพระ โอ้มันสิผิดอยู่บ่คะพี่น้อง อันนี้อย่าเว้าเป็นเรื่องอัน เว้าเป็นเรื่องขำๆเด้อพี่น้องบ่แม่นเรื่องเครียดนะคะ พี่น้องเอามาเว้าขำๆให้สู่พี่น้องฟังในยุคโควิดนะคะ วันพระอิหยังวะพระกินพระกินเหล้าพระคือผิดวะ โอ้อันนี้ก็ผิดเด้อพี่น้องไม่เอาไม่เอานะคะ คุณพระไม่กินนะคะ ไม่กินเหล้านะคะ เออ เดี๋ยวเฮาสิโดนล่ามาเด้คุณพระคุณพระขาอย่าไปเฮ็ดอย่าไปหาทำเด้อค่ะ วันอันไหนให้เขากินไปโลด ยกเว้นวันพระ พระกินเหล้าไม่ได้ ผิดศีลค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต้อยหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ